ทุกคนในซอยตราหน้าว่าเจ้าดำคือหมาดุใจร้ายที่ชอบขโมยรองเท้าเด็กไปซ่อนทุกเช้า แต่วันนี้ความจริงที่มันซ่อนไว้กลับทำให้คนทั้งหมู่บ้านต้องหลั่งน้ำตา แม่ของหนูน้อยพลอยโกรธจัดที่รองเท้าลูกสาวหายไปอีกแล้ว เธอคว้าไม้เรียวพุ่งตรงไปหาเจ้าดำที่หมอบอยู่ท้ายซอย เตรียมจะสั่งสอนหมาขี้ขโมยตัวนี้ให้เข็ดหลาบ ทว่าก่อนที่ไม้จะฟาดลงไป เสียงเบรกดังสนั่นก็เรียกสติเธอคืนมา แม่รีบวิ่งไปหน้าปากซอยแล้วแทบทรุด เมื่อเห็นรถตู้คันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้าหาลูกสาวที่ยืนเล่นอยู่ริมถนนใหญ่ แต่ในเสี้ยววินาทีเป็นตาย ร่างสีดำสนิทของเจ้าดำกลับกระโดดพุ่งขวางวิถีรถ เพื่อรับแรงกระแทกแทนหนูน้อย จนร่างมันกระเด็นไปไกล เจ้าดำนอนหายใจรวยรินกลางถนน ท่ามกลางคราบเลือด แต่สายตายังพยายามจ้องมองเด็กหญิงด้วยความห่วงใย เมื่อแม่รีบเปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลัง เธอถึงกับเข่าอ่อนร้องไห้แทบขาดใจ เพราะภาพที่เห็นคือทุกเช้าเจ้าดำจะแอบคาบรองเท้าเด็กไปซ่อน ไม่ใช่เพราะความเกเร แต่มันพยายามถ่วงเวลาไม่ให้หนูน้อยออกไปใกล้ถนนที่มีรถพลุกพล่านเพียงลำพัง สุนัขพันทางที่ทุกคนรังเกียจกลับยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องลมหายใจของคนที่มันรักที่สุด โดยไม่เคยหวังผลตอบแทน แม่โอบกอดเจ้าดำที่บาดเจ็บไว้แนบอกกลางถนนอันวุ่นวาย น้ำตาทุกหยดไหลริน แทนคำขอโทษที่เคยเข้าใจฮีโร่สี่ขาตัวนี้ผิดไป เพราะบางครั้งผู้พิทักษ์ที่แท้จริงอาจไม่ได้มาในรูปแบบที่สวยงาม แต่มาในร่างของหมาดุหน้าปากซอยที่ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อ